เล่นขายของ
ดินที่ใช้ในการเล่นขายของอาจมีเชื้อแบคทีเรียที่มองไม่เห็นปนเปื้อนอยู่ ดังนั้นควรรักษาความสะอาดโดยการล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง สำหรับผู้ที่มือมีบาดแผลไม่ควรเล่นนะคะ
วันนี้เราจะมาทำข้าวเกรียบปากหม้อ เอ่อ เริ่มจากการทำหม้อก่อนเลยนะ หม้อเราก็จะใช้เป็นกระถางต้นไม้ที่แบบว่ามันเก่าแล้ว แล้วก็จะต้องมียาง แล้วก็มีผ้า ซึ่งไอตัวกระถางเนี่ย ใครจะใช้เป็นพวกแก้วโอ่งก็ได้นะ แก้วโอ่งที่มันใส่แบบพวกน้ำอัดลมอะไรแบบเนี้ย อันใหญ่ๆอ่ะ เออ แล้วก็หาเศษผ้ามาขึงแล้วก็มามัด จริงๆแล้วมันต้องแบบมีเว้นรูใช่ป่ะ เหมือนถ้าจะให้เหมือนแบบข้าวเกรียบปากหม้อจริงๆอ่ะ แต่ว่าอันนี้มันเล็กไง เราก็เลยแบบไม่เว้นแล้วกัน ผ้าอันนี้ที่เราเอามาก็เป็นแบบผ้าเช็ดหน้าของย่าแบบเมื่อสมัยเก่าแก่มาก สมัยที่แบบเวลางานศพอ่ะ คนก็จะต้องแจกผ้าเช็ดหน้าอันนี้เป็นของชำร่วย มาเริ่มทำกันเลยดีกว่า เริ่มจากการใส่ถั่วคั่วลงไป ใส่ไปสามช้อนพูนๆเลยนะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ ซึ่งสูตรจริงๆนี่มันยังไงก็ไม่รู้นะ แต่รู้ว่ามันจะต้องมีถั่วแน่ๆ แล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไป แล้วก็บีบมะนาว ซึ่งทุกคนอาจจะเห็นเราทำทุกเมนูใช่ป่ะ เราบีบมะนาวเกือบทุกเมนูเลยเว้ย ไม่รู้อะ เรารู้สึกว่าเวลาบีบมะนาวแล้วมันสนุกอะ อ่ะ พอบีบมะนาวเสร็จแล้วใครอยากใส่อะไรก็ใส่ไปได้เลย ใครมีอะไรก็ใส่ไปเลย ช่วงนี้อ่ะบ้านเรามันก็จะแบบดอกไม้ซ้ำๆหน่อยนะ เพราะว่ามันหน้าแล้งปะ มันไม่ใช่หน้าแล้งแต่ว่ามันไม่ค่อยมีดอกไม้แล้ว เราก็เลยหาอะไรได้ก็จะใช้อันนั้น ใครจะใช้ใบไม้ก็ได้นะ คือใบไม้อะมันหาง่ายกว่าไง พออ่ะผสมได้ที่แล้วก็คลุกไปเลยจ้า คลุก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 ให้เข้ากัน หรือคลุกไม่เข้ากันก็เล่นได้เหมือนกันนะ อืม คลุกไปเถอะ พอคลุกเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็จะมาปั้นน้องให้เป็นก้อนกลมๆเล็กๆกันเหมือนแบบไส้กลมๆของข้าวเกรียบปากหม้อ คือไส้จริงๆแล้วมันเป็นไส้ของสาคูก็ได้เหมือนกันใช่ไหม เรื่องจริงๆอะนะที่แบบไม่ใช่ของเล่นอะ อ่ะเราก็จะคลุกๆ ใครที่มือเป็นแผลก็ตามคำเตือนนะ ไม่ต้องใช้มือใช้ช้อนแบบปั้นๆให้เป็นก้อนก็ได้ แต่ว่าเราอะรีบไง แสงมันจะหมดแล้วเล่นตอนเย็นเนาะ เราก็เลยอะใช้มือแล้วกัน แล้วมือเราก็ไม่ได้เป็นแผล เราก็เลยเล่นแบบนี้ได้ ทำไรอะ ทำไรอะ โอ๊กทัว โอเค พอทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็จะมาผสมตัวแป้งของข้าวเกรียบปากหม้อกัน แป้งมีคนถามเราเยอะมากว่าใช้อะไร ที่เราใช้ก็คือดินสอพอง ดินสอพองที่มาไว้เล่นสงกรานต์นะนะ อืม แล้วก็เอามาวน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 บน ปากหม้อของเรา และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือทิชชู่ที่เห็นในคลิป TikTok อะที่มันเป็นแบบมันห่อได้ยังไง มันทำได้ยังไง ก็คือลองทิชชู่นะจ๊ะ ไม่งั้นมันก็คงห่อไม่ได้หรอก ใครจะเอาไปลองไปเล่นก็อ่ะลองไปขอแม่นะ ขอตังค์แม่ซื้อทิชชู่ห้าบาท แล้วก็แบบแม่หนูขอเล่นขายของหน่อย ขอซื้อทิชชู่ไปเล่นแบบพี่เขาได้ไหม แต่ว่าถ้าใครมีทิชชู่อยู่แล้วใช่ปะที่บ้านไม่อยากไปซื้อก็ขอพ่อขอแม่ก่อนนะ ขอปู่ย่าตายายก่อน ถ้าเราเอามาโดยที่ไม่บอกอ่ะ เราอ่ะก็จะโดนด่าโดนตีโดนว่า แล้วก็โดนสั่งห้ามเล่นขายของ เออ เราจะบอกวิธีการพับแป้งให้มันแบบสวยๆอะนะ คือเราก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่เราถนัดอะ เราถนัดอะไรก็ใช้อันนั้น แต่ว่าจะบอกว่าที่มันทำง่ายที่สุดอะ เท่าที่ลองเล่นมาก็คือใช้ไม้ไอติม ใช้ไม้ไอติมมาง่ายมาก แล้วก็ถนัดมือมาก สำหรับคนที่เคยดู TikTok เราไปแล้ว แล้วมาดู YouTube เรา หรือว่าเพิ่งจะมาดูของเราคลิปนี้อะนะ เราจะบอกว่าใน YouTube กับใน TikTok อะ เราเล่นไม่เหมือนกันนะ ถ้าใครดูใน TikTok แล้วก็มาดูใน YouTube อีกทีนึงก็ได้ เพราะว่ามันไม่เหมือนกัน ชิ้นที่เห็นอยู่นี่คือน้ำนองมากเลย เพราะว่ามันดินสอพองมันอุดตันหม้อ และที่สำคัญในการเล่นครั้งนี้ของเราที่เราลืมไปเลยจริงๆก็คือว่าจริงๆแล้วตอนที่เขาเอาแป้งลงไปวนก่อนใช่ปะ เขาต้องเอาฝามาปิดเพื่อให้มันแบบเหมือนทำความร้อนให้แป้งอะขึ้นเป็นแผ่น ซึ่งเราอะ ลืมนึกเว้ย เราลืมนึกอะ เราก็เลยแบบ ไม่ได้ปิดฝาเลย ลืมปิดฝา แต่ก็ไม่เป็นไรจ้า เอาแบบนี้ก็ได้เนาะ เราทำไส้แบบปกติหมดไปแล้วอะ แต่ว่ามันยังมันมืออยู่ อันเนี้ยเล่นอันเนี้ยสนุกมาก สนุกจริงๆ เราก็เลยแบบอ่ะ แถมให้อีกสองไส้เป็นไส้สีชมพูกับไส้สีเหลืองที่เราเตรียมเก็บมานะ ก็ทำอย่างเดิม วางไส้แล้วก็พับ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  เฮ้ย ก้อนนี้สวยมากอะ ดูน่ากินจริงอะ พอทำไอ้เจ้าตัวข้าวเกรียบปากหม้อเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็จะต้องเตรียมเสิร์ฟ ขั้นตอนเตรียมเสิร์ฟก็จะต้องเสิร์ฟข้าวเกรียบปากหม้อคู่กับ น้ำกะทิแล้วก็กระเทียมเจียว จบ แค่นี้เลยง่ายๆ น่ากินมากเหมือนของจริงมากเลยอ่ะ อยากกินจริงๆอ่ะเราชอบกินข้าวเกรียบปากหม้อมากเลยนะ ข้าวเกรียบปากหม้อที่มันเป็นไส้เหมือนสาคูอะนะ อืม <laughs> สำหรับใครที่มาดูนะ ก็อย่าลืมฝากช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเราด้วย เดี๋ยวเราจะแถมหม้อแกงท้ายคลิป อื้อหือ อื้อหือ